ปีนี้ราคาข้าวไม่เป็นดังที่คิด มันถูกมากจริงๆ ความเหนื่อยล้าของชาวนาจากการเก็บเกี่ยว แม้ผลผลิตที่ได้ไม่คุ้มทุน เพราะค่าใช้จ่ายในการเพาะปลูกมันสูง แต่ก็ต้องทนสู้ เพราะทำไปด้วยใจรักในผืนแผ่นดิน ที่ปู่ย่าตายายรักษามาไว้ ให้ลูกหลานได้ทำกินมาจนถึงทุกวันนี้ สวัสดีค่ะ เป็นการเก็บเกี่ยวข้าวนาปีแล้วค่ะเพื่อนๆ เราจะเห็นชาวนาช่วยกันเกี่ยวข้าวอย่างขมีขมัน แม้แดดจะร้อนและฟ้ามืดครึ้มในวันเดียวกัน เพราะอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นคันแมกี และสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงจากฝนเป็นหนาว ในฤดูเก็บเกี่ยวข้าวนาปี ข้าวเป็นพืชประเภทหญ้าค่ะเพื่อนๆ ที่มีความสำคัญต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของมนุษย์โลก ข้าวนาปีหรือข้าวนาน้ำฝนก็เรียก เป็นข้าวที่ปลูกในฤดูกาลปกติในช่วงฤดูฝนค่ะ ซึ่งจะต้องใช้เวลาในการเตรียมดิน การหว่าน การทิ้งระยะในการเพาะปลูกหลายวัน ให้ผลผลิตเพียงปีละครั้ง และมักออกผลเก็บเกี่ยวประมาณเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายนของทุกปี ในแต่ละปีผลผลิตข้าวของชาวนาจะขึ้นอยู่กับปัจจัยใดบ้างมาดูกันนะคะ มีสามปัจจัยค่ะ คือสภาพตลาดโลกและราคาข้าว สภาพอากาศและฤดูกาลเพาะปลูก และชนิดพันธุ์ของข้าวที่ปลูก ซึ่งชาวนาไทยส่วนมากจะนิยมปลูกข้าวหอมมะลิค่ะเพื่อนๆ ข้าวไทยที่ผลิตเป็นข้าวสารส่งออกเป็นแบรนด์ไทยระดับโลกเลยทีเดียวค่ะ เพราะเป็นข้าวที่สร้างความเชื่อมั่นในคุณภาพมาตรฐาน ข้าวของไทยที่ส่งออกมีทั้งข้าวขาว ข้าวหอมมะลิ ข้าวนึ่ง ข้าวหอมไทย และข้าวเหนียวค่ะ สำหรับข้าวหอมมะลิของไทยนั้น โดดเด่นมากที่สุดค่ะเพื่อนๆ เคยได้รับรางวัลชนะเลิศข้าวที่ดีที่สุดในโลก จากงานการประกวดข้าวโลก World's Best Rice Award สองพันยี่สิบเอ็ด ได้รับรางวัลระดับโลกเป็นปีที่สองจากการประกวดปี สองห้าหกสาม กับปี สองห้าหกสี่ ค่ะ ปีต่อมาเป็นกัมพูชาและเรามีเวียดนามเป็นคู่แข่ง เพราะเขามีการพัฒนาสายพันธุ์ที่ดีขึ้นกว่าเราอีก จากข้อมูลสมาคมส่งออกข้าวไทยล่าสุดระบุว่าเดือนมกราคมถึงพฤษภาคม ไทยส่งออกข้าวได้คิดเป็นมูลค่า หกหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทค่ะเพื่อนๆ เป็นอันดับสามของโลก รองจากอินเดียและเวียดนาม อันดับถัดมาจะเป็นปากีสถานและสหรัฐอเมริกา อิรักเป็นประเทศที่นำเข้าข้าวไทยมากที่สุดค่ะเพื่อนๆ การแข่งขันในการส่งข้าวออกขายมีการแข่งขันที่สูงมาก ต่อมา อินเดียระงับการส่งออกเนื่องจากปัญหาดินฟ้าอากาศไทยคงจะมีคู่แข่งลดลงค่ะ แม้ว่าการส่งออกของข้าวไทยจะลดลงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะผลผลิตข้าวโลกเพิ่มขึ้น แต่ไทยก็ยังสามารถส่งออกข้าวไปจีน สหรัฐอเมริกา แอฟริกาใต้ ตะวันออกกลาง และยุโรปได้เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะข้าวหอมมะลิไทย ข้าวนึ่ง ข้าวเหนียว และข้าวกล้อง นี่เองจึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ชาวนาเรามีความคาดหวังว่า ข้าวจะเป็นราคาคุ้มค่ากับการลงทุนมากขึ้นกว่าเดิม เมื่อประเทศต่างๆในเอเชียเจอกับปัญหาน้ำท่วมผลผลิตนาข้าวเสียหาย ชีวิตของชาวนาไทยสะท้อนให้เห็นถึงการเป็นหนี้สูงที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ ซึ่งต้นโตนั้นเกิดจากราคาผลผลิตที่ไม่คุ้มกับที่ลงทุนไปค่ะ อีกทั้งภัยธรรมชาติน้ำท่วมภัยแล้งที่เกิดขึ้นทุกปี ยิ่งทำยิ่งกู้ ยิ่งสร้างปัญหาหนี้สินไม่รู้จบ สิ่งสำคัญที่ต้องคำนึงถึงนั่นคือปัจจัยการผลิตและราคาจำหน่ายที่ตกต่ำนั่นเอง และหวังเพียงว่าจะได้รับการแก้ไขปัญหาจากทางรัฐบาลค่ะ อีกประการหนึ่งทุกวันนี้คนเอเชียประมาณ สามพัน ล้านคน บริโภคข้าวเป็นอาหารหลัก ซึ่งข้าวนอกจากจะใช้บริโภคแล้วยังทำเป็นอาหารหวานชนิดต่างๆได้ ข้าวจึงมีความสำคัญและมีคุณประโยชน์ต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของมนุษย์มาก มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ผู้ประกอบอาชีพทำนาจึงสมควรได้รับกล่าวขานและชื่นชมว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติจริงๆ แม้ว่าเบื้องหลังการทำนาปลูกข้าวมันลำบากยากเย็นเพียงใด ชาวนาก็ไม่เคยท้อค่ะ กลับภูมิใจในผลผลิตของตนมากเท่าทวีคูณ นี่คือสาระที่เคทีนำมาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้ เมืองไทยมีอะไรดีๆมากมายที่ชาวโลกรู้ในยุคโลกไร้พรมแดนนี้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ